เอกหลัว
กองเชียร์ห้าสิบเมตร กลุ่มสาม กลุ่มสี่ กลุ่มห้าชายนะครับ รายงานตัวนะครับ เพื่อรับเหรียญรางวัล กองเชียร์ห้าสิบเมตรชาย กลุ่มสาม กลุ่มสี่ กลุ่มห้า รายงานตัว เพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยนะครับ ณ เวลานี้